ใครที่ชอบดื่มกาแฟโกโก้ชาดมชาเขียวนะคะ แต่กลัวในเรื่องของน้ำตาลและก็น้ำหนักตัวนะคะ เราต้องเลือกเครื่องดื่มสำหรับคนที่รักหุ่นรักสุขภาพ ตอนนี้นะคะ IDM เรามีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพด้วยกัน 4 รสชาติสำหรับเครื่องดื่มของเรานะคะ จะช่วยในเรื่องของการควบคุมความหิว ลดความอยากอาหาร ลดคอเลสเตอรอลช่วยบล็อกแป้ง และก็ลดการย่อยสลายของน้ำตาลด้วย เดี๋ยวเรามาดูสารสกัดในเครื่องดื่มของ IDM กันดีกว่าค่ะ สารสกัดแรกนะคะก็คือสารสกัดจากถั่วขาว ถั่วขาวเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะคะ และเมื่อทานควบคู่ไปกับการควบคุมน้ำหนักและการออกกำลังกาย ก็จะช่วยสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อได้ ถั่วขาวนะคะมีใยอาหารสูง จึงช่วยยับยั้งแป้ง และก็คาร์โบไฮเดรตช่วยให้พลังงาน และก็กระตุ้นความรู้สึกอิ่มด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นสารสกัดจากกระบองเพชร ช่วยในเรื่องของการลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกาย สลายไขมันเก่านะคะ และทำให้เรารู้สึกอิ่มด้วย ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์ควบคุมความอยากอาหาร ต่อไปค่ะ เป็นสารสกัดจากมะขามป้อม ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิตสูงนะคะ และที่สำคัญนะคะในมะขามป้อมเนี่ยยังมีกรดอะมิโนที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมความอยากอาหาร แต่ไม่อยากขาดกรดอะมิโน และเรายังใช้ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว ซึ่งดีกับสุขภาพมากๆเลยด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะก็เป็นสารสกัดจากกาแฟดิบค่ะ ช่วยในเรื่องของการยับยั้งการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งดีกับสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถช่วยเพิ่มการทำงานของระบบการเผาผลาญให้ดีขึ้น ส่วนใครที่ชอบการดื่มกาแฟนะคะ ตัวกาแฟของเราเนี่ยใช้ผงกาแฟโรบัสต้ากลิ่นหอมละมุน รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมค่ะ มีปริมาณคาเฟอีนมากกว่าสายพันธุ์อาราบิก้า และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ให้สัมผัสนุ่มนวลเวลาดื่ม ส่วนโกโก้นะคะก็รสชาติเข้มข้นทำให้ร่างกายสดชื่นผ่อนคลาย ส่วนใครนะคะที่นิยมการดื่มชาเขียว ผงชาเขียวมัทฉะก็ช่วยในเรื่องของความอ่อนเยาว์ต้านอนุมูลอิสระ และก็ลดการอักเสบในร่างกายด้วยนะคะ ใครที่ชอบดื่มชานมนะคะ เราใช้ผงชาดำแท้ให้ความหอมความสดชื่นนะคะ และก็ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจด้วย และที่สำคัญนะคะ ใครที่ชอบเครื่องดื่มนะคะ อย่าลืมตัดสินใจเลือกเครื่องดื่มจาก IDM ของเรานะคะ